ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @mm44 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
สวัสดีครับลุงจ่ม433มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วครับพบกันทุกวันเวลาบ่าย 2ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ SIMM44 ผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนของเราครับขอบคุณครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงจ่มด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนะดีๆประกอบการลงทุนกดทั้งช่องจริงช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองเลยนะครับเรามาดูบันทึกกรรมลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างเย็ดคกนรกจริงๆนะครับยังไม่บวกอีกเป็นยังไงไปดูกันคู่แรกครับเบลเยียมทำได้แค่เสมอ1-1นะครับสุดแย่เลยนะครับไล่ตีเสมอด้วยคู่นี้ตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงครับส่วนคู่ต่อมาครับสกอตแลนด์ทำดีเกินไปนะครับพลิกกลับมาแซงนอร์เวย์ครับนาที80บวกๆเลยนะครับยิงทีเดียว2ลูกเลยก็ชนะไป1-2คู่นี้สลับเต็งกินนะครับส่วนสกอร์ต่ำตายนะครับไม่น่ายิงอีกเลยเสมอก็พอแล้ว แล้วก็คู่สุดท้ายครับเลบันเต้นะครับเลบันเต้เนี่ยเสมอในเวลา90นาที0-0ครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะแพ้นะครับโอ้ดราม่ามากๆครับ120นาทีแล้วนะครับบวกเวลาไปอีกนะครับแล้วก็มาโดนนะครับแพ้ให้กับอาราเบสไป ก็อาราเบสได้กลับไปขึ้นชั้นนะครับกลับไปเล่นในลาลีกาส่วนเลบันเต้อยู่ที่เดิมครับคู่นี้สลับเต็งเสียครึ่งครับแล้วก็สกอร์ต่ำกินเต็มทำให้ผลประกอบการของเมื่อคืนครับอยู่ที่ลบ 3,000 บาทแล้วก็ผลประกอบการรวม ลบ 20,000 บาท วันนี้ครับวันอาทิตย์สุดสัปดาห์เฮลุงจ่มมาพร้อมกับเกมทายสกอร์ครับลุ้นรับเครดิตฟรี300 บาทเช่นเคยโดยคืนนี้ครับทายผลคู่ยูฟ่าเนชั่นลีกนัดชิงครับ1ทีมจะการันตีไปยูโร 2024 ปีหน้าแน่ๆครับจะเป็นทีมไหนระหว่างสเปนหรือว่าโครเอเชียครับ 1:45 มาลุ้นกันครับทายสกอร์โดยคอมเมนต์ใน YouTube ของวันนี้ครับปิดรับทายผลตอนบอลคิกออฟ5คนแรกที่ทายถูกรับเครดิตไปถล่มเว็บใครทายถูกทักไปที่ Line SI CCC 333แจกจริงนะครับทายสกอร์แล้วไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล168-hd.com ครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล168-hd.com กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยนะครับลุงจ่มลงลิงก์ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม433ถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนครับคู่แรกครับยูฟ่าเนชั่นลีกนัดชิงครับเตะกันที่ฮอลแลนด์สเปนจะเจอกับโครเอเชียคู่นี้คิกออฟ 1:45 น.ภาพรวมโครเอเชียครับจากไฟล์ A กลุ่ม 1 6 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 8 เสีย 6 เก็บได้ 13 แต้มครับส่วนสเปนครับไฟล์ A กลุ่ม 2 ครับเป็นแชมป์ 6 เกมชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 8 เสีย 5 11 แต้มนะครับที่เก็บได้ เกมล่าสุดของโครเอเชียนะครับโครเอเชียเสมอฮอลแลนด์ในเวลา2-2ก่อนที่ช่วงทดเจ็บจะยิง2ประตูนะครับก็ชนะไป4-2 10 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 6 แล้วก็แพ้แค่ 1 ครับชนะออส 60% แล้วก็สกอร์สูงครับมี 4 จาก 10 เกมส่วนสเปนครับสเปนเกมล่าสุดชนะอิตาลีไป2-1นะครับ10 เกมล่าสุดของสเปนครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ชนะออส 40% แล้วก็สกอร์สูงครับมี 6 จาก 10 เกม Head to Head การเจอกันครับการเจอกันครั้งหลังสุดเป็นการเจอกันในฟุตบอลยูฟ่ายูโรนะครับโครเอเชียเสมอกับสเปนไป3-3 ก็คู่นี้เจอกันมา6ครั้งโครเอเชียชนะ2เสมอ1แล้วก็สเปนชนะไป3เป็นสเปนทำได้ดีกว่าครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนโครเอเชียมีผู้เล่นบาดเจ็บคือจอสโก กวาดิโอนนะครับตัวนี้เป็นกองหลังดาวรุ่งครับที่รับการบาดเจ็บส่วนสเปนไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับนัดต่อไปของทั้งคู่อีก3เดือนข้างหน้าเลยนะครับยูโรรอบคัดเลือกก็โครเอเชียจะเปิดบ้านเจอกับลัตเวียส่วนสเปนจะไปเยือนจอร์เจียครับสถิติเตต้าราคากระชากใจครับโครเอเชียชนะ5จาก7เกมหลังสุดครับแล้วก็โครเอเชียยิงได้2ประตูขึ้นไปเนี่ย11จาก20นัดล่าสุดนะครับ แล้วก็สเปนเนี่ยทำประตูได้อย่างน้อย1ประตูจาก11นัดล่าสุดที่เล่นในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้สเปนต่อครึ่งลูกครับจ่ายที่น้ำแดงลบ 0.95 สูงต่ำ90นาทีครับกำแพงอยู่ที่ 2.5 จ่ายที่น้ำแดงลบ 0.87 แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกครับจ่ายที่น้ำแดงลบ 0.92 ใส่น้ำแดงมาในส่วนต่อทุกอันเลยนะครับกระแสการเล่นจากเอเชียบุกี้ไม่มีนะครับภาพรวมแล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับจากข้อมูลข้างต้นทั้ง2ทีมเนี่ยหักด่านนะครับส่วนทัศนะลุงจ่มมาทั้งคู่เลยนะครับโอเคสุดยอดนะครับโครเอเชียน่ะเสมอแล้วก็มาทุบฮอลแลนด์ในช่วงต่อเวลาครับส่วนสเปนเนี่ยก็ได้ประตูในนาทีที่ 88 นะครับเฉือนอิตาลีมาได้เหลืออีกหนึ่งนัดครับจะการันตีที่นั่งในยูโร 2024 ครับเชื่อว่าเกมนี้เต็มที่ทั้งคู่แน่นะครับโดยเฉพาะฝั่งของโครเอเชียเนี่ยที่ต้องการรางวัลนะครับในระดับนานาชาติเป็นครั้งแรกนะครับถึงจะเป็นรายการที่งี่เง่าแปลกๆของยูฟ่านะครับแต่มาถึงขนาดนี้ก็ต้องเอาแล้วนะครับถึงเวลาฟันธงการเดิมพันหน้าตาต่อรองปัจจุบันครับขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้คู่นี้ลุงจ่มขอให้ ดอกจันรองโครเอเชียครับครึ่งลูก โครเอเชียเนี่ยเล่นได้อย่างโคตรเก่าเลยนะครับในเกมที่เจอกับฮอลแลนด์โครเอเชียเนี่ยครองบอลเหนือกว่าแล้วก็มีจบโอกาสจบสกอร์เนี่ยเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยน่าจะเป็นรายการสุดท้ายของนักเตะโครเอเชียตัวเก่าหลายๆคนครับขณะที่สเปนเนี่ยเป็นทีมเด็กหนุ่มขึ้นมานะครับโดยเฉพาะตรงแผงมิดฟิลด์นะครับเรียกได้ว่าสดจะหมดเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่เนี่ยแต่ลุงเอียงไปทางอย่างหลังนะครับโดยเฉพาะโมดริชเนี่ยนะครับโมดริชก็เล่นอยู่ในสเปนแล้วก็คุ้นเคยกับทีมสเปนเป็นอย่างดีนะครับนัดล่าสุดของโมดริชแล้วก็ชาวคณะเนี่ยที่เจอฮอลแลนด์เนี่ยเล่นได้อย่างโคตรซีดปากเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับอายุ30กว่าแล้วแน่นอนนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สูสีแล้วก็น่าจะสู้กันที่แดนกลางครับแต่นะครับโครเอเชียน่ะรวมตัวกันมานานมากกว่าครับเข้าขารู้ใจขณะที่สเปนเนี่ยได้โค้ชใหม่นะครับมาประมาณครึ่งปีเท่านั้นนะครับก็ดูแล้วเนี่ยโครเอเชียดูจะไหลลื่นมากกว่าราคาเปิดมาแบบนี้เนี่ยรองโครเอเชียไปดีกว่านะครับคิดว่าเก๋าเอาอยู่ผลรวมประตูสูงต่ำ90นาทีครับกำแพงอยู่ที่ 2.5 ลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ต่ำครับต่ำ 2.5 แม้ทั้ง2ทีมนะครับจะยิงมากกว่า1ประตูในนัดที่ผ่านมาเนี่ยแถม Head to Head การเจอกันช่วงหลังเนี่ยล่อกันกระจุยนะครับแต่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมสำคัญเกมนัดชิงนะครับเชื่อว่าทั้ง2ทีมเนี่ยคงไม่น่าจะเปิดหน้าใส่กันแน่นะครับโครเอเชียเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นทีมที่เน้นรับแล้วก็สวนกลับได้อย่างสุดยอดเลยนะครับขณะที่สเปนเนี่ยกว่าจะยิงลูกที่2ได้นะครับในนัดก่อนเนี่ยก็เกือบจะหมดเวลารู้ว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะเหนียวนะครับลากยาวถึงช่วงต่อเวลากันด้วยซ้ำนะครับเกมไม่น่าจะเปิดครับเล่นกันด้วยความระวังนะครับสกอร์เนี่ยไม่น่าสูงให้ไปทางสกอร์ต่ำครับสกอร์ที่คาดคิดว่าเสมอกัน 1-1 ในเวลา90นาทีครับแล้วก็สูงครึ่งแรกเนี่ยกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงจ่มว่าไม่น่าสนครับถ้าจะเล่นเล่นไปทางต่ำคู่นี้ส่วนตัวครับให้ดอกจันรองโครเอเชียครึ่งลูก ส่วนอีก2ทีมที่ลุงจ่มฝากไว้เป็นแนวทางเอาไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับไปกันที่ชิงที่3ของเนชั่นลีกนะครับก็ฮอลแลนด์จะเจอกับอิตาลีคู่นี้เตะกันเวลา 2 ทุ่มครับภาพรวมนะครับตัวแทนจาก flight A กลุ่ม3ครับอิตาลี6นัดชนะ3เสมอ2แพ้1ยิงได้8เสีย7ครับ11แต้มนะครับที่เก็บมาได้ส่วนฮอลแลนด์ครับ flight A กลุ่ม4ครับ6นัดชนะถึง5ครับเสมอ1แล้วก็ไม่แพ้เลยยิงได้14เสีย6ครับเก็บมาได้16คะแนน นัดล่าสุดของฮอลแลนด์นะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับเสมอกับโครเอเชียนะครับ2-2ในเวลา90นาทีก่อนที่ช่วงทดเจ็บจะพลาดท่าโดนไปอีก2ลูกนะครับก็แพ้ไป 4-2 10 เกมหลังสุดของฮอลแลนด์ครับชนะ6เสมอ3แพ้1ชนะออส 50% แล้วก็สกอร์สูงครับมี5จาก10เกมส่วนอิตาลีครับเกมล่าสุดเนี่ยก็แพ้สเปนนะครับ2-1 10 เกมหลังสุดของอิตาลีครับชนะ5เสมอ1แพ้4ชนะออส 40% แล้วก็สกอร์สูงครับมี5จาก10เกม การเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันในยูฟ่าเนชั่นลีกครับ อิตาลีเสมอกับฮอลแลนด์ไป1-1ครับคู่นี้9ครั้งหลังสุดที่เจอกันนะครับส่วนมากเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเกมอุ่นเครื่อง9ครั้งหลังสุดที่เจอกันฮอลแลนด์ชนะแค่1ครั้งนะครับเสมอกัน4ครั้งแล้วก็อิตาลีชนะไป4ครั้งเป็นอิตาลีทำได้ดีกว่าครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้กันหน่อยนะครับ รางวัลของผู้อกหักซึ่งก็คงไม่มีใครอยากได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงจูงใจมากนักด้วยนะครับ ฮอลแลนด์เจ้าภาพครับพลาดท่าแพ้กับโครเอเชียในช่วงทดเจ็บนะครับหลังจากที่ในเวลานะครับก็เสมอกันสุดมัน2-2ขณะที่อิตาลีเนี่ยก็มาโดนท้ายเกมนะครับแพ้สเปนไป1-2ทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นทีมที่มีส่วนผสมของนักเตะรุ่นใหม่นะครับที่อายุยังไม่เยอะโดยเฉพาะในแดนหน้านะครับโดยมีตัวเก่าเนี่ยประคองอยู่ในแดนหลังแล้วก็แดนกลางนะครับอยู่ในช่วงของการถ่ายเลือดทดลองทีมทั้งคู่ครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติแล้วเนี่ยคู่นี้ลุงจ่มให้ ต่อฮอลแลนด์ครับ เสมอครบครึ่ง แม้ช่วงหลังๆเนี่ยฮอลแลนด์จะ drop ลงมานะครับแพ้โครเอเชียมาในเกมล่าสุดนะครับแล้วก็ก่อนหน้าโน้นเนี่ยก็โดนฝรั่งเศสถลุงหมดสภาพไป4-0ในเกมยูโรรอบคัดเลือกนะครับแต่ในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยฮอลแลนด์มาดีนะครับแล้วก็มีประตูอย่างต่อเนื่องครับนัดก่อนก็ยิงได้ถึง2ลูกนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าในรอบ final 4ทีมเนี่ยนะครับ จัดฮอลแลนด์นะครับจัดในฮอลแลนด์ถึงจะเป็นเกมชิงที่3เนี่ยก็น่าจะมาสู้เพื่อศักดิ์ศรีนะครับอย่างน้อยได้เล่นในบ้านนะครับฮอลแลนด์ก็ดูมีความมุ่งมั่นมีเหตุผลในการเอาชนะมากกว่านะครับขณะที่อิตาลีเนี่ยคงมาเน้นเหนียวแน่นตามสไตล์นะครับ แต่ลุงจ่มเนี่ยขอซื้อไปที่เจ้าบ้านของฮอลแลนด์นะครับซื้อไปที่ความเป็นเจ้าบ้านของฮอลแลนด์ซึ่งกำลังต้องการชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจนะครับเกมสุดท้ายแล้วด้วยครับก่อนที่จะได้เตะอีกที3เดือนข้างหน้าเชื่อว่าฮอลแลนด์ที่เล่นในบ้านครับจะมีประตูอย่างต่อเนื่องนะครับฮอลแลนด์ได้เล่นในบ้านมีประตูอย่างต่อเนื่องน่าจะผ่านได้นะครับสูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.75 ลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์สูงครับสูง 2.75 เกมสุดท้ายครับที่ดูแล้วไม่มีความหมายอะไรแต่ก็มีความหมายต่อจิตใจนะครับโดยเฉพาะฮอลแลนด์เนี่ยที่ได้เล่นในบ้านนะครับส่วนอิตาลีเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยลุงจ่มมองว่าก็ไม่น่าจะมาอุดจนน่าเกลียดนะครับเพราะว่าเป็นเกมนัดสุดท้ายแล้วแถมแนวรุกของแต่ละทีมเนี่ยก็เป็นพวกรุ่นใหม่ๆนะครับทั้ง2ทีมนะครับก็น่าจะห้าวคันตีนอยากจะปล่อยของนะครับลุงเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะจืดโดยเฉพาะฮอลแลนด์เนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมใส่มากกว่าครับเกมนี้น่าจะเห็นประตูจากทั้ง2ฝั่งครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยฮอลแลนด์เจ้าบ้านจะเอาชนะไปได้ครับคู่นี้สกอร์ที่คาดคิดว่าฮอลแลนด์ชนะไป2-1แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกน่าสนนะครับก็รอเรทต่ำแล้วค่อยกดแล้วกันคู่นี้ส่วนตัวครับชอบดอกจันไปที่สกอร์สูงนะครับสูง 2.75 แล้วก็อีกทีมนะครับไม่ใช่ทีมสิอีกเกมนะครับที่เอามาฝากกันนะครับเป็นเกมเซรีซีเพย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับหาทีมขึ้นไปเล่นในเซเรียบีครับเป็นเกมนัดที่2เป็นการเจอกันระหว่างเลสโก้ครับจะเปิดบ้านเจอกับฟอตจาครับคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ภาพรวมนะครับเริ่มกันที่เลสโก้ก่อนเลสโก้จากเซเรียซีนะครับโซน A ก็จบเป็นอันดับที่3นะครับ38นัดชนะ17เสมอ11แพ้10ยิงได้45เสีย40ครับ62แต้มที่เก็บได้นะครับส่วนฟอตจาครับจากเซเรียซีโซน C ครับจบอันดับที่4ครับ38นัดชนะ18เสมอ7แพ้13ครับยิงได้60เสีย44เก็บได้61แต้มครับ เกมล่าสุดครับก็คือเกมที่แล้วที่เจอกันที่บ้านของฟอตจาครับเป็นเลสโก้ชนะได้1-2ครับเลสโก้10เกมหลังสุดชนะ4เสมอ3แพ้3ชนะออส 40% แล้วก็สกอร์สูงครับมี6จาก10เกมส่วนฟอตจาครับ10เกมหลังสุดชนะ3เสมอ4แพ้3ชนะออสอยู่ที่ 60% แล้วก็สกอร์สูงครับมีถึง7จาก10เกมการเจอกันครั้งหลังสุดนะครับก็เกมล่าสุดนี่เองนะครับเลกแรกเนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะครับฟอตจาแพ้ให้กับเลสโก้ไป1-2คู่นี้เจอกันมา3ครั้งครับเลสโก้ชนะไป2ครั้งฟอตจาชนะไป1ครั้งครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับเกมเลกที่2ครับที่เลสโก้เจ้าบ้านขอแค่ไม่แพ้ก็จะได้เลื่อนชั้นนะครับเกมก่อนหน้านี้เนี่ยมันมากนะครับโดยเลสโก้เนี่ยมาได้ประตูชัยนาทีที่87ครับแต่เลสโก้ในช่วงหลังเนี่ยเล่นในบ้านผลงานแปลกนะครับผลงานไม่ค่อยดีเลสโก้เก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวจาก8เกม ในบ้านล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แพ้2เกมนะครับเกมซีรีส์ซีล่าสุดที่พบกับเซเซนาแล้วก็ปอเตโนเน่นะครับขณะที่ฟอร์มโดยรวมของฟอตจาช่วงหลังเนี่ยก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องครับ10เกมหลังสุดเนี่ยยิงได้ทุกนัดนะครับแพ้ชนะว่ากันอีกทีแต่ขอมีประตูยิงได้ไว้ก่อนนะครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจ่มให้ ดอกจันนะครับต่อฟอตจาครับเสมอครบครึ่ง เกมเลกที่2ครับที่ราคาเปิดมาเนี่ยวัดใจเลยนะครับฟอตจาไม่มีอะไรเสียครับต้องถมเอาประตูแน่แล้วก็น่าจะได้ลุ้นนะครับเพราะว่าเกมรุกเนี่ยอย่างที่บอกไปครับหวังผลได้ยิงได้อย่างสม่ำเสมอขณะที่เลสโก้ครับเกมนี้ต้องการแค่ผลเสมอครับแต่ตัวเองเนี่ยดันเล่นในบ้านไม่ค่อยดีนะครับถ้ามันเน้นรับกันมากเกินไปเนี่ยบทกันยาวๆมีสิทธิ์พลาดให้ฟอตจาได้นะครับลุงว่าวัดใจไปทางฟอตจาดีกว่านะครับต่อฟอตจาเนี่ยเต็มที่นะครับเสมอก็เสียครึ่งนะครับสูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่2ลูก 2.5 ลูกนะครับลุงจ่มให้ไปที่สกอร์สูงครับสูง 2.5 คือเลสโก้เนี่ยได้เปรียบจากเกมนัดแรกมานะครับแต่ได้เล่นในบ้านเนี่ยก็ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับสถิติอย่างที่บอกไปเกมช่วงแรกเนี่ยน่าจะเป็นฟอตจาเนี่ยเปิดเกมโถมเข้าใส่นะครับแล้วเลสโก้เนี่ยรอสวนแต่เลสโก้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความไม่ธรรมดาครับในเกมก่อนเนี่ยที่บุกไปยิงถึง2ลูกในบ้านของฟอตจานะครับดังนั้นเนี่ยเจ้าบ้านนะครับก็น่าจะมาหวังลูกสวนได้สักลูกนะครับขณะที่ฟอตจาเนี่ยมันต้องเอาแน่ๆอยู่แล้วนะครับเกมนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นประตูจากทั้ง2ฝั่งก่อนที่สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นฟอตจากดได้อีกลูกนะครับสกอร์ที่คาดคิดว่าฟอตจาเนี่ยชนะ1-2ในเวลา90นาทีนะครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกนะครับเลทไม่เปิดคู่นี้ส่วนตัวนะครับดอกจันให้ต่อไปที่ฟอตจาครับปปเสมอครบครึ่ง สรุปทั้ง 3 ทีมที่ลุงจ่ม433 ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ Line SIMM44 แจกฟรีทั้ง 3 ตัวครับคู่แรกครับในเกมนัดชิงเนชั่นลีกให้ดอกจันรองโครเอเชียครับครึ่งลูกแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ 2.5 ส่วนคู่ชิงที่ 3 ครับให้ต่อฮอลแลนด์ครับปปเสมอครบครึ่งแล้วก็ดอกจันเน้นไปที่สกอร์สูง 2.75 แล้วก็คู่สุดท้ายครับให้เน้นไปที่ ดอกจันครับต่อฟอตจาปปเสมอครบครึ่งแล้วก็ไปที่สกอร์สูง 2.5 ครับให้เน้นตัวไหนดูที่ดอกจันนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมทายสกอร์คู่ระหว่างสเปนกับโครเอเชียครับชิงเครดิตฟรี300 บาทครับแจกจริงนะครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมครับแอดไลน์มาไลน์ SIMM44 จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดที่ดีที่เดียวครับทุกบ่าย 2มาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆบวกๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ